การใช้สิทธิ์ลดหย่อนประกันสำหรับการยื่นภาษีครึ่งปี หลายท่านอาจจะทราบกันอยู่แล้วนะคะ ว่าบุคคลที่ต้องยื่นภาษีครึ่งปี จะมีเงื่อนไขการใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้เพียงครึ่งเดียวของคนที่ยื่นเต็มปีเท่านั้นค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ การซื้อประกันเพื่อลดหย่อนภาษียังมีเงื่อนไขที่แตกต่างออกไปอีกค่ะ เช่น การซื้อประกันชีวิตจะสามารถลดหย่อนได้สูงสุด 95,000 และซื้อประกันสุขภาพจะลดหย่อนได้สูงสุด 15,000 แต่ทั้งนี้เมื่อรวมกับประกันชีวิตแล้วจะต้องไม่เกิน 100,000 บาทค่ะ ซึ่งจะต้องเป็นเบี้ยประกันที่ซื้อระหว่างช่วงเดือนมกราคมถึงมิถุนายนเท่านั้นนะคะ ถึงจะสามารถนำเบี้ยประกันมาลดหย่อนภาษีได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คุณหมอมีรายได้แบบ 40 วงเล็บ 6 ซึ่งถือเป็นบุคคลที่ต้องยื่นภาษีครึ่งปีแบบภงด 94 ค่ะ โดยคุณหมอได้ซื้อประกันชีวิตเอาไว้ที่ 100,000 บาท และประกันสุขภาพที่ 15,000 บาท เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมาค่ะ เท่ากับว่าคุณหมอท่านนี้จะได้รับสิทธิ์ลดหย่อนประกันทั้งหมด 95,000 บาทค่ะ ซึ่ง 95,000 บาทนี้ก็มาจากส่วนของเบี้ยประกันชีวิตที่หักออกไปแล้ว 15,000 เหลือ 85,000 ค่ะ ซึ่งเบี้ยประกันชีวิตส่วน 10,000 แรกนะคะ จะสามารถลดหย่อนได้เพียงครึ่งเดียวเท่านั้นค่ะ ซึ่งก็คือเท่ากับ 5,000 นะคะ แล้วก็ 80,000 ที่เหลือเมื่อนำมารวมกัน เท่ากับว่าเบี้ยประกันชีวิตลดหย่อนได้ 80,000 บาทค่ะ และเมื่อนำไปรวมกับเบี้ยประกันสุขภาพแล้วนะคะ อีก 15,000 ก็จะเท่ากับ 95,000 บาทนั่นเองค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะยื่นภาษีครึ่งปีนะคะ ส่วนใครที่ต้องยื่นภาษีครึ่งปีบ้าง และยื่นได้ถึงเมื่อไหร่เพื่อนๆสามารถดูได้จากคลิปที่แปะไว้ในแคปชั่นได้เลยนะคะ